ไอ้แบริ่ง
วันนั้น ก็ผม ปลื้มใจและดีใจมากๆที่สมาชิกทุกคนที่รู้จักกันในเว็บแต่มารู้จักตัวจริงๆกันเนี่ยตัวเป็นๆเนี่ย คือที่ครัวย่าบุญ
ไอ้น้องหลินมันยังไม่เคยไปเลยครัวย่าบุญอ่ะ
อย่าไปเลยดีแล้วร้านนั้น
ขอกินเหล้าหน่อย กล้องไม่ไหวเฮ้ยมึงอย่าไปแท้
ไม่ใช่ทางกล้องต้องมีดิ
แล้วก็มีต่อเนื่องมา หลังจากนี้ปีนึง
ย้อนปี49อยู่
ก็ มี meeting เป็นทางการของ ที่ศักดิ์สายทานวันที่ 29 มีนาคม 2551 คือปีที่แล้ว นั่นคือเป็นงานเป็นทางการของ H-Team
ยิ่งกว่าช่องเจ็ดอีกนะ
วันที่3
วันที่ 2 พฤษภาที่ผ่านมาเนี่ยคือครั้งที่ 2 แต่วันที่ 13 มิถุนายนนี่คือย้ายที่เมาทีม คือพรรคพวกเพื่อนฝูงที่รักใคร่กลมเกลียวภาคตะวันออกเขาไม่มีโอกาสไปที่อุดร แต่อยากจะพบปะสมาชิกของเอ็กทีมด้วยความคิดถึงด้วยความรัก ก็เลยตั้งตรงนี้ขึ้นมาน่าจะมี mini meeting
รู้ได้ไงว่ารักวะ
แต่คำว่า meeting เนี่ยมันตั้งทุกงานเนี่ยมันจะเพ้อ มันไม่เหมาะมันไม่ขลัง เพราะฉะนั้นเนี่ยงาน meeting ของ H-Team เนี่ยปีหนึ่งควรต้อง มีหนึ่งครั้ง แต่นอกเหนือจากนั้นอาจเป็นก่อการย่อยเป็นอะไรคณะอะไรก็ว่ากันไป แต่คำว่า meeting เนี่ย1 ปีต้องมีหนึ่งครั้ง ไม่ควรมีปีหนึ่ง8 ครั้ง10 ครั้ง
ไอ้ยอด
โอ้
เดี๋ยวมึงโดนเดี๋ยวมึงโดนเดี๋ยวมึงโดน
ต่อไปครับต่อไป
ถามพี่กูได้
เพราะฉะนั้นเนี่ย
เจาะลึกขนาดนั้นเลย
บางครั้ง
ถึงลูกถึงคนเลย
กระทู้บางกระทู้
คนเลย
สมาชิกท่านใดที่โพสต์มา พิมพ์ข้อความผิด
ข่าว
ผมไปแก้โดยพลการอย่างคำว่าอนุญาตไม่มีสระอิผมก็ไปแก้ให้ โดยเฉพาะบางคน จะมีแล้วเป็นครั้งข่าวเนี่ยเตือนหลายครั้งก็ยังมีสระอิอยู่นั่นแหละ
ค้างข่าวพาดพิงนะเนี่ยเอาเป็นค้างข่าว
ไม่ยอมรับไม่ยอมรับไม่ยอมรับใช่ไหมไม่ยอมรับใช่ไหม
ควายไม่โทรสลามอง
ค้างข่าวเรื่องไม่เกี่ยวนะ
แล้ว
เอาแล้วเอาแล้วงานเข้าแล้วเนี่ยดื้อแพงใช่ไหม
ก่อนแก้ผมก็ไปแล้ว แล้วก็กำหนดการก็หมายกำหนดการ
หมายกำหนดการวิทยามันทำมันผิด
เฮ้ยผมโดนคนเดียวเลยไม่ไหว
อ่ะ
ผมคนเดียวเลย
เอามกรามากำหนดการ
คำว่าหมายกำหนดการเนี่ยต้องออกมาสำนักพระราชวังเท่านั้น
ไม่สมควร
ถึงจะมีคำว่าหมายกำหนดการ
เอาสาโพสใกล้ๆหน่อยตรงนี้ใกล้ๆหน่อย
นะ อันนี้เมื่อตรงนี้เนี่ยก็คือจะชี้แจงว่าสมาชิกบางท่าน
แล้วเดี๋ยวมึงวาง YouTube เลยนะ
กูพูดกระทู้อยู่ดีๆมึงมาแก้ข้อความกูจะได้ชี้แจงให้รับทราบว่าแก้เนี่ยไม่ได้แก้ข้อความนะแต่แก้ข้อความให้มันถูกต้อง
ชี้แจงยังไงล่ะกันในเมื่อเขาถามตั้งแต่6 โมงป๋าตื่นบ่าย 2แม่งเลยร้องอยู่นั่นแหละร้องไม่มีใครมาตอบเลยอ่ะ ป๋าสนใจนึกบอกเออเบื่ออยากเว้ยเส้นนอนดีกว่า เพราะว่า ท่านมิวสิกไม่มาตอบ
ไม่มีตัวแทน พูดโดนแล้วเนี่ย
สรุปแล้วเนี่ย
ต้องมีแก้ไขแย้งหน่อยอะ
วันที่ 13 มิถุนายนเนี่ยมิวสิคเทอร์เขามีภารกิจต้องไป
ไม่ได้ไป
เอาภารกิจ
ผมทราบครับงานมิวสิกไม่ไป
ก็ ให้ผู้จัดการฝ่ายขาย
แต่มอบหมายให้ผู้แทนไปครับ
ไปรับผิดชอบแทน
ครับ
แล้วก็ขอขอบคุณสมาชิก Extreme ทุกท่านที่ยังรักใคร่กลมเกลียว หนักนิดเบาหน่อยเอาภัยกันได้ มีอะไรช่วยเหลือกันซึ่งในประเทศไทยไม่มีเว็บไหนที่เป็น
อะไรนะนกกระทูกันนี่อภัยให้ไม่ได้
Extreme ขอบคุณครับ
ไม่มีเจ้าภาพแบบนี้ เอาพิธีกรแบบ
ไม่ดังไม่ดังไม่ดัง
แล้วป่าตรงนี้คงไม่ต้องละเวลาหมดแล้ว
ครับ ป๋าวินิตพูดหน่อยดีกว่าป๋าวินิตนะ
เวลาหมดแล้ว ไม่มีแล้วไม่มีเวลาแล้วหมดแล้ว
ภาษา